โอ้โห มุมนี้ สะดุดตามาก ชมพูอ่อน แล้วก็ชมพู มีสามชมพูนะ ชมพูอ่อน ชมพูเข้มนิด แล้วก็เข้มขึ้นมาอีกนิด แล้วก็เป็น สีม่วง ม่วงแดง ม่วงขาว มีทุกม่วงเลยตรงนี้ ม่วงอ่อน ม่วงเข้มมีหมด สุดยอด ไม่เคยรู้นะเนี่ย เพราะว่าเคยมาแต่ winter นี่คือ หน้าร้อน สวยขนาดนี้เลยเหรอ ตรงนี้ เห็นแต่ในรูปเนาะ ที่เขาขายตาม นั่นน่ะ ที่เป็นสวนเยอะๆอะ ไม่เคยเห็น นี่เพิ่งเห็นตรงนี้ อืม ดู ดูนี่ อันนี้กับอันนั้นก็ไม่เหมือนกันนะ นู้น คือสลับสีไปหมดเลยอะ คือสวยมาก สุดยอด เดี๋ยวรอให้แก่ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเอาเม็ดไป <laughs> ที่บ้านเขามีอยู่ สีม่วง สีชมพู สีขาว นี่มีสีขาวด้วยนะน่ะ เราจะมาเม็ดสีขาว กับสีม่วง ม่วงนั่นน่ะ ม่วงแดง สุดยอดตรงนี้ โอ้โห อันนี้ก็สวยเนี่ย ที่บ้านเขาไม่มี บ้านเขามีตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็สีนี้ สีชมพูนั้นเขาก็มี แต่สีขาวไม่มี สีขาวอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ชมพูนู่น จะมาขอไปปลูก ชมพูอ่อน ยังใส่เด็ดเขามาเล่น สุดยอด โอ้โห สวยสวยสวยตรงนี้ ชมพูนี้ก็สวยนะเนี่ย โอ้โอ้ย ดู สวยงามมากตรงนี้ เราไปดูตรงนั้น ฝนตกนะ ฝนตกนะจ๊ะ นี่ เรากินข้าวแล้วก็ อืดแล้วก็ออกออกมาเดิน ตรงนี้สวยมากเลย ขาวๆ มีดอกอันนี้นะ ดอกนี้ อืม ไปนู่น หลังบ้านใครนะสวยจับใจ นี่ กอหนึ่งมาโดเดอยู่คนเดียว นี่ก็น่าเอาไปปลูก ต้องรอให้แก่ก่อนนะทุกคน เราติดใจเฉพาะตรงนั้นนะ คือดกแล้วก็งามมาก เราไม่เคยเห็นที่ไหนสวยขนาดนี้เลย เป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยมาฝั่งนี้แล้วมาเรามานะแต่มา ช่วง เดือน